สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจกับดิฉันจินตนาทิพยรัตน์กุลค่ะสำหรับภาวะเศรษฐกิจที่ปรับตัวดีขึ้นและนโยบายด้านการลงทุนของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือว่าคสช.ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่ส่งผลต่อความเชื่อมั่นของภาคธุรกิจหลังจากที่มีการชะลอการลงทุนแล้วก็ชะลอการขยายกิจการมาระยะหนึ่งแล้วนะคะจากความไม่แน่นอนทางการเมืองสิ่งหนึ่งที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของภาคเอกชนก็คือยอดการขอสินเชื่อในระบบธนาคารที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะทำให้สภาพคล่องของระบบการเงินในประเทศลดลงหรือที่เรียกกันว่าสภาพคล่องตึงตัวขึ้นโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยระบุว่าสภาพคล่องในตลาดเงินเริ่มมีแนวโน้มตึงตัวขึ้นตั้งแต่ไตรมาส 2 ที่ผ่านมาเห็นได้จากปริมาณสินทรัพย์สภาพคล่องของธนาคารพาณิชย์ลดลงจำนวน 370,000 ล้านบาทมาอยู่ที่ 2.2 ล้านล้านบาทเป็นผลมาจากการที่ธนาคารพาณิชย์ดึงสภาพคล่องบางส่วนกลับไปใช้รองรับความต้องการของสินเชื่อที่ปรับเพิ่มขึ้นในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาดังนั้นจึงประเมินค่ะว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ธนาคารพาณิชย์จะแข่งขันการระดมทุนมากขึ้นซึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คืออาจเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงโอกาสที่ต้นทุนในการระดมทุนผ่านช่องทางต่างๆจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งจะเป็นผลดีต่อประชาชนเพราะจะทำให้ได้รับผลตอบแทนจากการออมมากขึ้นด้วยค่ะดังนั้นผู้ที่ต้องการออมเงินจำเป็นต้องเตรียมพร้อมในการศึกษาผลิตภัณฑ์ที่จะทยอยออกมาเพื่อให้ได้รับประโยชน์สูงสุดค่ะ ส่วนมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางพาราที่ประสบปัญหาราคายางตกต่ำนะคะล่าสุดธกส.ได้อนุมัติสินเชื่อวงเงิน 15,000 ล้านบาทเพื่อให้เป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรในการรับซื้อน้ำยางและแปรรูปยางพาราเพื่อดันราคายางให้สูงขึ้นค่ะ นายสมศักดิ์ กังธีรวัฒน์รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เปิดเผยค่ะว่าธกส.ได้อนุมัติวงเงินกู้โครงการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียนแก่สถาบันเกษตรกรวงเงิน 10,000 ล้านบาทเพื่อให้สหกรณ์กลุ่มเกษตรกร 723 แห่งใช้ในการรับซื้อยางพาราโดยได้ปล่อยกู้ไปแล้วจำนวน 281 แห่งคิดเป็นวงเงิน 2,880 ล้านบาทส่วนที่เหลืออีก 442 แห่งจะเร่งดำเนินการปล่อยเงินกู้ในเดือนกันยายนอีก 4,000 ล้านบาทเดือนตุลาคม 2,000 ล้านบาทและเดือนพฤศจิกายนอีก 1,000 ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้อนุมัติเงินกู้โครงการสนับสนุนสินเชื่อสถาบันเกษตรกรแปรรูปยางพาราวงเงิน 5,000 ล้านบาท ซึ่งเชื่อว่าทั้งสองโครงการจะช่วยผลักดันราคายางในตลาดให้เพิ่มขึ้นได้ โดยการปล่อยสินเชื่อ 10,000 ล้านบาทจะช่วยรองรับผลผลิตยางพาราได้ 130,000 ตัน ซึ่งเมื่อรวมกับสินเชื่อของธนาคารออมสินที่ปล่อยให้กับผู้ประกอบการแปรรูปยางพารา จะทำให้มีสินเชื่อยางพาราในระบบสูงถึง 30,000 ล้านบาท จะช่วยรองรับผลผลิตยางพาราในตลาดได้ 2-3 แสนตันค่ะส่วนมาตรการช่วยเหลือด้านหนี้สินปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกยางพารา มีหนี้เงินกู้อยู่กับธกส.ประมาณ 360,000 ราย คิดเป็นเงิน 40,000 ล้านบาท ซึ่งปัญหาราคายางตกต่ำทำให้เกษตรกรบางรายค่ะมีรายได้ลดลงธกส.จึงได้ปรับตารางการชำระหนี้ใหม่ รวมทั้งขยายระยะเวลาชำระหนี้ให้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่เกษตรกรด้วยค่ะ จากภาคการเงินนะคะไปดูภาคการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ ซึ่งททท.เปิดโครงการอบรมนักการตลาดท่องเที่ยวกลุ่ม Medical and Wellness นะคะยกระดับบุคลากร และสร้างความโดดเด่นเพื่อเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มสุขภาพให้มากขึ้นค่ะ นางวิไลวรรณ ทวิศรีรองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เปิดโครงการอบรมนักการตลาดท่องเที่ยวสำหรับผู้ประกอบการกลุ่ม Medical and Wellness เพื่อเป้าหมายในการเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มสุขภาพ ที่ปัจจุบันมีมูลค่าตลาดรวมกว่า 30,000 ล้านบาท มีสัดส่วนร้อยละ 3.8 ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด รวมทั้งเพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของภูมิภาคอาเซียน โดยการอบรมให้ผู้ประกอบการกลุ่มดังกล่าวนะคะ มีความรู้ความเข้าใจภาพรวม แนวคิดด้านการตลาดท่องเที่ยวสมัยใหม่ กลยุทธ์การท่องเที่ยว การนำเสนอสินค้าการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและบริการ เมื่อต้องออกงานส่งเสริมการขาย รวมถึงการเตรียมความพร้อมสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ซึ่งหลังจากจัดอบรมในกรุงเทพแล้ว รุ่นต่อๆไปจะจัดที่จังหวัดภูเก็ต เกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดเชียงใหม่ คาดว่าโครงการนี้นะคะจะสามารถยกระดับบุคลากรในกลุ่มธุรกิจการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ และสร้างความโดดเด่นให้แก่อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยได้อย่างชัดเจนและยั่งยืนค่ะ